ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่25กันยายน67ลาวพัฒนาออก724 596ครับเลขล่างก็ออก45เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาเข้าแตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับก็ถือว่า <coughs> เลขวิ่งเป็นบรุษนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับมี52 53ออก45นะครับแต่ว่าเลข5นะพี่น้องเนาะ ครับสายวิ่งสายหลุดได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอางวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ใกล้ๆอีกหน่อยพี่น้อง วันศุกร์
โดน บ่ได้ ไม่รู้จัก โอ้โคตรสวย
ครับ2567พี่น้อง
กินไปตรงเฮือนไป แต่มันหัวแล้วมันสิไปไกล แหลม
ครับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะพี่น้อง จับใส่บ่จับแมงวันนี่ก็ได้มาจับมือ อยากออกกล้องน้ำบ่ห <laughs> ครับบนล่างวิ่งลูด0กับ2พี่น้อง แต่ว่าจับคู่กับชีหลายหางแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่1 2 3 4 5 10คู่0 0 2 0 3 0 4 0 6 0 7 5ชุดแต่พี่น้องหลักศูนย์ ครับวันนี้หลักสองพี่น้อง2 6 2 7 2 8 9 2 9 7 10ชุดพอดีพี่น้อง ครับบานี้มีเน้นนี่พี่น้อง อาจารย์เพิ่นเน้นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ0 2 0 4 0 6 26
ลมลำ
อาจารย์เอ้ยคันเบิ่งคลิปพ่อแต้มอย่าสู่เน้นให้หลายตัวเลยเด้ออาจารย์เอ้ย อาจารย์เซียนหยวน ครับเน้นเกือบเบิดคู่ตัวเหลืออยู่3ตัว4ตัว นะครับ ที่ตนพี่น้อง FC เนาะพี่น้องเนาะมันหลายๆก็ได้
แล้ว
ครับ
หาที่สุดแล้ว โอ้
เอาตามนี้นะพี่น้องอาจารย์เพิ่นให้มาจังซี่ก็เน้นไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้วมันก็เพื่อที่กลับตัวอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเราต้องกลับตัวไว้นำ แม่นบ่ครับพี่น้อง ครับเมืองไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทาง ครับพ่อแต้มกับ จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะหลายตัวก็เน้นก็หลายตัว นะครับ เอาวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด0กับ2ครับ02 04 06ได้พี่น้องเด้อตัวเน้น หลัก2กับ26 92 97ครับเป็นเน้นให้ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ลืมมาให้เบิ่งพี่น้องเนี่ย วิ่งข้างล่างครับ0กับ2ครับตามนี้พี่น้องก็ได้มาอย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ จังใดก็ขอให้ปังๆคอยเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับ
ใส่ฮัลโหล
เป็นนี่ก็เป็นมั่วๆเอาจะลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม